สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับจัยซังพารวยเช่นเดิมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ พี่น้องคะขอบคุณทุกการรับชมเนาะค่ะเนาะทุกกำลังใจที่มอบให้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องคะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยไซง่อนวันที่สองพฤศจิกายนหกสี่นะคะ ก่อนคำนวณนะคะฝากไว้เหมือนเดิมคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนคำนวณวันที่สองพฤศจิกายนเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปดูวันที่หนึ่งก่อนนะคะ เข้าหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ วันที่หนึ่งนะคะจะให้เด่นเฉพาะปกติ หกกับห้านะคะพี่น้องเด่น วี ไอ พี หก ห้านะคะ บนมาห้าศูนย์หนึ่งเข้าห้าค่ะพี่น้องคะล่างเจ็ดสามนะคะ เข้าตัวเด่น รวมเนาะพี่น้องสามเนาะค่ะเนาะแล้วก็เข้าคู่สามเจ็ดเจ็ดสามนะคะ เข้าตัวกลับเนาะพี่น้อง เด่น วี ไอ พี จะให้หกและห้านะคะ บนมาเจ็ดเก้าสามล่างสี่ศูนย์พี่น้องเข้าคู่สามเก้าเก้าสามเนาะค่ะเนาะ เข้าตัวเด่นนะคะ แล้วก็เข้าตัวเด่นรวมพี่น้อง เข้าคู่ข้างบนตัวกลับแล้วก็ตัวเด่นรวมนะคะ มาค่ะพี่น้องคะมาดูของวันที่ สองพฤศจิกายนด้วยกันนะคะ สองพฤศจิกายนนะคะ เจก็จะเอาผลการออกรางวัลหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่สามตัวบนมาเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะปกติและ วี ไอ พี เนาะค่ะเนาะปกติห้าศูนย์หนึ่ง วี ไอ พี เจ็ดเก้าสามนะคะ เอามาบวกกันคือเก้าพี่น้องห้าบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกเก้าบวกสามนะคะ ได้ยี่สิบห้านะพี่น้องเนาะ ยี่สิบห้าลบหนึ่งเหลือยี่สิบสี่บวกหนึ่งได้ยี่สิบหกนะคะเจจะจับสองตัวนะคะเหมือนเดิม สี่หนึ่งถึงสี่เก้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่งถึงห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่งถึงหกเก้านะคะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะ สี่หนึ่งถึงสี่เก้าเนาะค่ะพี่น้องเจมักสี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้านะคะ แล้วก็สี่แปดค่ะพี่น้อง ห้าหนึ่งถึงห้าเก้านะคะ เจมักห้าสอง ห้าสอง ห้าสี่นะคะ ห้าเจ็ดค่ะพี่น้อง หกหนึ่งถึงหกเก้านะคะ พี่น้องคะ จะมาหกสาม หกห้า หกเจ็ดนะคะ มาดูตัวเด่นก่อนตัดสินใจเนาะพี่น้องเนาะดูตัวเด่นก่อนเนาะค่ะ เด่นปกติวันนี้อยู่ที่ห้าและสี่ค่ะพี่น้องคะ เด่น วี ไอ พี อยู่ที่แปดและเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าไม่อยากได้คู่ด้านบนวิ่งลูดข้างล่างก็ได้นะคะ พี่น้องคะแล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ชอบนะคะ ไม่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ รวมเด่นวันนี้นะคะ ทุกรอบนะคะ ทั้งปกติและ วี ไอ พี เนาะค่ะ อยู่ที่สี่และสามค่ะพี่น้อง นะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งบ่ทันพี่น้องแคปไว้ตัดสินใจได้นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทุกกำลังใจที่มอบให้เนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่มีพี่น้องมาเบิ่งใจก็ไม่มีกำลังใจในการทำคลิปนะคะ พี่น้องคะคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดี ลำลำรวยๆสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ